ไทยเหนือครับตำบลหนองแห้งอำเภอหนองบัวลำพู ทางออกไปบ้านหนองปองเด้อพี่น้องฟังพระคุณไปเอาน้ำ
เอามาเบิ่งอะไร
ส่วน
ครับมื้อนี้
บ้านม่วงเงาะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ที่ร้านหมานเจริญเซียงกงนะครับ
บ้านม่วง
อยากได้สินค้าตัวใด โทรสอบถามเลยครับ
เป็นตัวแทนขาย
ได้ทั้งหมดมันได้ตกบ่ขาดจักโตเนาะ
เรียบร้อยหวัดดีครับสวัสดี
ที่ไป 10 ตัวไอ้เรียบร้อย5 ตัวที่มา
ขึ้นเลนแท้ก่อน
แผนกม้างเครื่องครับฮ้อนครับมื้อนี้
มาจากหน่วยเสร็จ ช่องไหนมา
มาจากกรมศิลปากรครับ ขุดเจาะอย่างเดียว
วัตถุโบราณเลย
<laughs> นักล่าสมบัติ
เอาค่ารถค่าจ้างดีก็ไปออกอีกก็ได้ไม่ยากหรอก คุ้มว่าคุ้มใจออกอยู่รับผิดชอบเสียค่าจ้างรถกัน มา
<laughs>
มาไปทำขี้มัน
แผนกทำลายล้างครับอยู่นี่
ได้ออกคำขี้มันดู โอ้ยจะมาบอกว่าเนาะ
<laughs>